เราภูมิใจที่เห็นความสุขของทุกคน มีน้ำที่สะอาด ใช้ดื่ม ใช้ล้าง ใช้ทุกหยดอย่างคุ้มค่า ไทยเบฟ เราเห็นถึงความสำคัญที่จะเป็นส่วนหนึ่งในการอนุรักษ์น้ำ ระยะเวลาอย่างยาวนานที่เราใส่ใจต้นน้ำ เราใส่ใจในคุณภาพน้ำ ใส่ใจชุมชนรอบข้าง เพื่อระบบนิเวศที่เราควรอนุรักษ์และรักษา ฟื้นฟู และใช้อย่างคุ้มค่า ร่วมกันอย่างยั่งยืน ไทยเบฟร่วมส่งเสริมการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติให้เกิดประโยชน์อย่างยั่งยืน ไทยเบฟอยู่กับคุณทุกช่วงเวลา